กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะและก็ขออภิปรายในเรื่องนี้ในฐานะกรรมาธิการที่สงวนความเห็นไว้นะคะว่าผลพลอยได้จำเป็นที่จะต้องรวมถึงกากอ้อยด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ทุกร่างพรบที่เสนอโดยภาคประชาชนและสสนะคะระบุไว้อย่างชัดเจนทั้ง7ร่างยกเว้นร่างของครม.นะคะ แต่สุดท้ายแล้วในชั้นกรรมาธิการนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะสู้ให้มีคำนี้คำว่ากากอ้อยเนี่ยค่ะอยู่ใน มาตรา 4 ในการแก้ไขในมาตรา 2/1 นี้นะคะ ถ้า ท่านประธานอาจจะพอจำได้นะคะว่ามีข่าวออกมาว่าโรงงานน้ำตาลนะคะซึ่งได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลนี้ด้วย ในฐานะคณะอนุกรรมาธิการไม่พอใจที่กรรมาธิการจะระบุผลพลอยได้จากการผลิตน้ำตาลว่าเป็นกากอ้อยรวมอยู่ในนั้นด้วย รวมถึงกากตะกอนกรองด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายได้ถอนตัว ออกจากคณะอนุกรรมาธิการ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะกรรมาธิการก็ไม่ได้ระบุว่ากากอ้อยควรจะอยู่ในผลพลอยได้ มาวันนี้เราก็ต้องมาพูดกันให้ชัดเจนค่ะว่าทำไมกากอ้อยจึงควรที่จะอยู่ในผลพลอยได้ ซึ่งถ้าระบุไว้ในนี้แล้วก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะถูกนำไปคำนวณในราคาอ้อย ขอย้อนความก่อนนะคะว่าราคาอ้อยแตกต่างจากราคาของพืชเกษตรชนิดอื่นๆเนื่องจากว่าราคาอ้อยจะถูกกำหนดโดยราคาน้ำตาลในตลาดโลกบวกกับราคาของโมลาสหรือว่ากากน้ำตาลอีกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเราก็ทราบกันดีว่าในกระบวนการผลิตอ้อยและน้ำตาลเนี่ยมันมีผลพลอยได้อื่นๆออกมาอีก แน่นอนว่าในบางผลพลอยได้เนี่ยบางผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ได้มีมูลค่าชัดเจนที่เป็นราคาตลาดอย่างเช่นกากตะกอนกรองหรือว่า filter cake ที่จะเป็น เศษดินหรือว่าอะไรก็ตามที่ หลุดมาออกมาจากการชะล้างอ้อยที่เข้าสู่กระบวนการผลิต แต่ว่ากากอ้อยอะค่ะณวันนี้มีมูลค่าของตัวเองแล้วก็มีราคาตลาดที่ซื้อขายกันอย่างชัดเจน ประมาณตันละ 1,000 บาท โดยที่โรงงานต่างๆก็จะซื้อเอากากอ้อยจากโรงงานน้ำตาลนะคะไปเป็น ชีวมวลก็ดีหรือว่าเอาไปเป็นไฟเบอร์ในการผลิตสินค้าอื่นๆก็ดีนะคะทำให้มีราคาในท้องตลาดมีการซื้อขายกันอย่างชัดเจน และเมื่อผลผลิตใดๆมีมูลค่าสูงขึ้นจากการที่ สามารถนำไปผลิตสินค้าอื่นๆได้มันก็สมควรที่จะทำให้ราคาของวัตถุดิบชนิดนั้นเนี่ยมีราคาสูงขึ้นด้วย มันเป็นเรื่องตรงไปตรงมาที่สุดแต่ฉันก็ไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าทำไมกรรมาธิการถึงเลือกที่จะตัดเอาคำว่ากากอ้อยออกเพียงเพราะว่าต้องการที่จะเอาใจกลุ่มทุนโรงงานน้ำตาลหรือไม่นะคะ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอแรงจากเพื่อนสมาชิกนะคะเพื่อที่จะโหวตเพื่อนำความเป็นธรรมกลับคืนมาให้กากอ้อยได้ถูกระบุไว้เป็นผลพลอยได้เพราะนี่จะเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ราคาอ้อยถูกกำหนดนอกเหนือจากราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกราคาโมลาสแล้วยังรวมถึงราคากากอ้อยที่มีการซื้อขายกันในตลาดในประเทศเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเสียงของท่านสนับสนุน มาตรานี้ก็คงจะไม่ได้ถูกแก้ไขอีกครั้งหนึ่งและเราก็จะพลาดโอกาสสำคัญที่จะช่วยยกระดับ ชีวิตของเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ